สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนทางไทยทางลาวเนาะอ่าหลายๆคนเปิดคลิปเข้ามาก็สิเห็นว่าเป็นหยังมื้อนี้แก้วตาคือมาได้ไทย <laughs> มันสำปะหลังเนาะแก้วตาบ่ได้กลับบ้านเด้อแก้วตาอยู่ประเทศไทยเนาะแต่ว่าเป็นเขตภาคอีสานของประเทศไทยเนาะอยู่อ่าบ้านหนองสายเนาะพี่น้องอ่าอำเภออ่าห้วยแถลงอ่าก็คือเทิงเดิมเนี่ยเพราะว่าเกือบลืม <laughs> อำเภอห้วยแถลงนะคะ ทุกคนบ้านหนองสายค่ะ ทุกคนจังหวัดนครราชสีมานะคะอ่าอันหัวหน้าพาเที่ยวเนาะบัดนี้ก็มีโอกาสได้มาหลิ้นนำหมู่หัวหน้าเนาะและเพิ่นเฮ็ดมันเฮ็ดไร่มันสำปะหลังเนาะมื้อนี้แก้วตาว่าสิมาถามแล้วเนาะหรือว่าสัมภาษณ์ถามอ้ายแล้วเนาะว่า อันราคามันทางนี้หั้นเป็นแนวใดราคาส่ำใดเนาะบางเทื่ออ่าสิคือกันบ่กับทางลาวเนาะเพราะว่าอ่าพี่น้องทางฝั่งลาวเรานี่เว้ากันแซวซ่าเนาะพี่น้องว่าอ่าราคามันตกแรงเนาะบ่ฮู้ว่าทางไทยนี่สิราคาตกบ่หรือว่าราคาขึ้นหรือว่าราคาส่ำใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปท่าอ่าฟังตอนแก้วตาสัมภาษณ์อ้ายแล้วเนาะอ้ายแล้วก็ยังพุดนั่งผิงไฟเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาสัมภาษณ์อ้ายเราเลยเนาะโอ้อ้ายข่อยยังยกโซดาอยู่สบายดีอ้าย
สบายดีคุณอ่ะ
สบายดีไปทาง เอฟ ซี ของน้องเนี่ย
สบายดีคุณอ่ะ
อ่ามื้อนี้น้องว่าสิมาถามอ้ายเนาะว่าอ่าการที่เฮ็ดไร่มันสำปะหลังนี่อ้ายได้ราคาเท่าใดเนาะอยู่ทางประเทศไทย
ประมาณบาท
บาทกิโลกิโลหนึ่งค่ะบ่อ้าย
บาทสี่สิบ แมนครับ
กิโลหนึ่งบาทสี่สิบเนาะป๊าดพี่น้องทางลาวอันราคามันทางไทยเนาะตอนนี้ก็บาทสี่สิบบ่ฮู้ว่าทางบ้านตอนใดเนาะเออสิส่ำใดตอนนี้
บาทสี่สิบ อันนี้ อันนี้คือว่าราคาตกมากๆเลยครับ
ตกแล้วใช่ไหมคะ
ตกมากๆคือช่วงโลมากๆเลย
มันเคยมีแพงกว่านี้ไหมคะตอน
สามบาทกว่า
สามบาท
ต่อกิโลกรัมครับ
ก็ถือว่าแพงก็ถือว่าแพงนะคะ
แต่
แล้ว
ช่วงนี้ประมาณบาทบาทกว่าประมาณบาทสี่สิบถึงบาทหกสิบเนี่ยประมาณเนี้ย
บาทกว่า อ๋อ
ไม่เกินนี้
อ้ายขายได้จักล้านหรือว่าจักร้อยปีนี้ของอ้าย
บริขายเลยพี่เนี่ย
บ่ได้ขายเด้อพี่น้อง
ซ้ำเห็นเลยอ่ะจริงๆนะคือว่าไม่มีราคาคือว่าบริขายเลย
ซ้ำ โอ้พี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้มาได้มีโอกาสได้มาลินมาม่วนนำอ้ายเนาะอ้ายสิพาน้องไปทางใดไปลูกพากันย่างก่อน
ไปสู่ป่าตัว
ไปสู่ป่าไปไปเบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งว่าอ้ายเราสู่ป่าแบบใดโอ้ยเนาะสิพามาจับปลาแล้วเนาะมื้อนี้ลุกขึ้นมายามเช้าก็ได้คือสิหนาวแท้
เอ้า หนาววะ
หนาว
แต่ว่ามือนี้บ่ถือว่าหนาวอะไรหรอกถือว่าแบบยังชิวๆอยู่
ชิวๆบ่นี่
ถูกต้องชิวๆอยู่
ป๊าดนี่น้องป่า
บางมือมันอืม
ไปดักหนูไปต้องซื้อหนู
หนู หนูกินอ่ะ
อ่าดักหนูก็บ่ได้ <laughs>
<coughs> หืม
มันพอคือ
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวดอกมาเขาหลือเลย หลือให้หมด
รื้อให้หมด
หลือให้หมด ถ้าเกิดถ้าเกิดปลาอะไรมาต้องซื้อเลยครับทีนี้รอบนี้
<laughs>
<coughs> ต้องซื้อมากินแหละ
อ่าจะถามอีกเทื่อนึงเนาะอ้ายก่อนจบคลิปว่าอ้ายรู้สึกจะได้กับอ่าพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะอ่าสาวลาวหรือว่าบ่าวลาวหรือว่าอ้ายเคยมีลูกน้องเป็นคนลาวอย่างเป็นอ้ายคิดว่าอ่าทัศนคติของคนลาวเป็นแนวใดอ้าย
โอ้รู้สึกดีมากพี่เลี้ย
รู้สึกดี โอ้ขอบคุณหลายๆ
รู้สึกดีมากครับ รู้สึกรู้สึกดีมากเลยล่ะ มันดีกว่าที่บอก ที่คนที่เคยมาสัมผัสอยู่เนี่ยว่าไม่ เขมร พวกพม่าเห็นป่ะล่ะ มันแบบมันบอกจริงใจคือคนบ้านห้องไหมบอกคือคนเล่าห้องไหม
โอ้จ้ะจ้ะคนลาวเนี่ยก็คือเว้าภาษาเดียวกันเนาะพี่น้อง
บอกภาษาเดียวกันเลย
ภาษาอีเอ่อภาษาอีสานน่ะบ่มีเนาะพี่น้องคนคนไทยอีสานเพิ่นเว้าภาษาลาวภาษาผู้ไทย
อยู่แบบบ้านๆเนี่ยเนาะ
แม่นอยู่แบบบ้านๆคือแบบซี้แหละวิถีชีวิตอ่าของทางภาคอีสานก็คล้ายๆทางฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
คือว่าแบบ happy ending
แฮปปี้เดี๋ยวตอนนี้เฮาสิพักเบรกคลิปไว้ก่อนเนาะเฮามาถาเบิ่งตอนเฮาเอาปลาเนาะพี่น้องว่ามันสิได้บ่หรือบ่ได้ไปถาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้กินข้าวก่อนจังสิลงเอาปลา
คืนนี้เขาสังเกตคือผู้เขาคนเดียว
ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
เอ้าก็บ่ได้กินเมื่อคืนนี่
หมูแดดเดียว
บรรยากาศกินข้าวเช้า เดี๋ยวเฮาสิกินข้าวก่อนเนาะเฮาจังไปเอาปลาเนาะพี่น้อง น้องซาแล้วเนาะทุกคนเราลงแล้ว น้ำบกน้อยนึงเนาะพี่น้อง มีแต่ใบไผ่เนาะ ตอนนี้กำลังเริ่มเนาะพี่น้องพญายรถ กับอ้ายแล้ว ซอยกันดื้อขึ้น ป้าถือผักบง
บุก ฮึบ
ไทยเพิ่นเอิ้นผักบุ้งเนาะลาวเอิ้นผักบง ผักบุ้ง
อืม เดี๋ยว หาที่เอาสิกัน มันหลักไหม มันหลักไหม
ตรง คอยคอยหือขึ้น จะสิบ่ได้
นี่สั้นปะ หาอยู่ครับบุ้ง
ระวังน้ำเด้อ
เบน ถือมีดควายดู ปั้นเหรอ
ทางนี้ดังไฟแล้วเนาะพี่น้อง ก่อไฟทาเลย
อืม
ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง จังหวะตอนนี้ก็คือซุมเพิ่นได้ปลาเนาะ อ่า เพิ่นได้ปลาข่อใหญ่เนาะพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่หลายกับพ่อใหญ่รถเนาะ ตอนนี้ก็ต้องได้มาพากย์เสียงเอาอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าอ้ายเพิ่นเปิดเพลงฟังเนาะ <laughs> เราก็บ่ได้บอกอ้ายเนาะว่าเราถ่ายคลิป เราก็ลืมบอกไปเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ เราอยากให้ม่วนนำกันเนาะพี่น้อง เบิ่งพ่อใหญ่หลายจับปลาข่อใหญ่ได้พี่น้อง โอ้ย สองคนเพิ่นพากันหามขึ้นมาเนาะพี่น้อง ภาพบรรยากาศตอนนี้ก็ม่วนม่วน คิดฮอดบ้านแรงเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ได้หายคิดฮอดบ้านหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ก็คืออยู่บ้านเรานี่แหละ ท้อแต่ว่าบ่เห็นหน้าพ่อแม่เท่านั้นเนาะพี่น้อง อันนี้ตอนมาพากย์เสียงนี่ก็คือหนาวแรงเนาะ แล้วก็มันบรรยากาศเป็นหวัด <laughs> เบิ่งเบ้าหน้าพ่อใหญ่รถเบิ่งหนึ่งพี่น้อง ปลาตีน้ำใส่เพิ่นเนาะ เพิ่น เพิ่นเหยียบถูกปลาแล้วเพิ่นให้พ่อใหญ่รถจับ ปลามันก็ตีน้ำใส่หน้าเนาะ อันผู้ถือปลาหั้นก็ไปยังยังบ่ยกปลาขึ้นให้มิดน้ำเนาะ อันนี้ก็จะหัวขวัญกันอยู่เบิดมื้อนี้ เอาเป็นว่าม่วนเนาะพี่น้อง อ่า เฮฮาปาร์ตี้ อ้ายเลาต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะ ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเลาบอกได้เลยว่าใจแลกใจได้เนาะ อ่า มาหลิ้นมายามเลาต้อนรับเป็นอย่างดีเลย ก็ขอขอบใจเอื้อยอ้ายฝั่งไทยเนาะ รวมทั้งหัวหน้าที่พาไปเนาะ แก้วตารู้สึกว่าม่วนแล้วก็มีความสุขหลายเนาะที่ได้มา อ่า พ้อบรรยากาศแบบนี้ ได้มา อ่า อยู่ไร่อยู่นาเนาะ คล้ายคล้ายคือบ้านเราเนาะ แล้วก็มาสัมผัสกับ อ่า วิถีชีวิตของคนอีสานเนาะ เพิ่นก็คล้ายคล้ายคือคนบ้านเราคือกันเนาะพี่น้อง อ่า เพิ่นใจดีเนาะ เป็นกันเอง อ่า นิสัยดีพี่น้องเอ้ย เบิดซุผู้ซุคนเนาะ คนอีสานที่เราได้มาพบพ้อมื้อนี้ เป็นมิตรนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง คำผู้เฒ่าผู้แก่แต่โบราณเพิ่นว่าเนาะ อันนี้ก็จำพ่อแม่มาคือกันเนาะว่าไทลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องเนาะพี่น้อง อ่า อ่า เว้าภาษาคล้ายกันเนาะ ทางภาคอีสานก็บ่รู้ว่าประวัติศาสตร์เป็นมาจั่งใด อันนี้แก้วตาก็บ่รู้เด้อพี่น้อง แก้วตาบ่ขอเว้าเรื่องประวัติศาสตร์เนาะ มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนาะ อ่า เว้าเรื่องปัจจุบันที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือ อ่า ขอแค่คนไทยคนลาวเรา อ่า เราไปทางใดแบบยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับกันแบบอบอุ่นแบบนี้ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้อง ก็คือแก้วบอกตรงตรงว่าแก้วเป็นคนหนึ่งที่โชคดีที่สุดเนาะที่ได้มา อ่า พ้ออ้ายแบบนี้เนาะ
ปลาตัวบักใหญ่พี่น้อง
มัวแต่มาเอาปลานี่ทิมปลานี่
ปลามันบืนเนาะ ปอตัวใหญ่สำคัญเลย
กูได้หลายก็มูยังยุ่งถึง
<laughs>
จับทั้งหมดนี่กูสี่หาตัวเลย
คนอยู่เทิงได้หลายก็คนลงอีกเด้อ
ปลามันบืดมันหมกสูบน้ำ
น้ำบ่ทันเบิดสัมป้าได้ขนาดเลย แน่นอนอลีเนาะน้องลาเห็นว่าจังสิมันเป็นขี้เลนได้นี่ ฮู้สองคนน่ะ โอ้โหพี่น้องคุณ ป่า โอ้ แน่นอนอะไรเนาะ ได้หอดกบนั่นพี่น้องเลย ถอดแท้ให้เบิ่งแน่ผู้บ่าวฟังไทย
อืมอันนี้บ่ตี
วันนี้รถพุ่นงมอยู่
ไปเดี๋ยวไป ขึ้นมา มิด มาส่งมา นี่แล้วซื้อนี่แล้วมันอยู่นี่
มา เอา
โอ้
โอ้ยแห้งโพด
นี
ว่าเห็นว่าเตียกอ่ะ
่ แน่นอนอยู่เด้อคนไทยก็ได้
โอ้ งุ้มวะบ่เตียกไง
งมเลย
บ่มีปิ้งบ่
เนาะ บ่มี เอาเที่ยวเด้อ ลงน้ำมาเด้อบัดนี้ มันสิไปใส่รอดตำข่าวง่ายๆไหม
พอใหญ่รถสะพัดนิ่ง อยู่ มันยังครบข้างฮะ มันยังติดข้างฮะ
บ่นิ่งบ่ร้ายรุ่นนี้
รุ่นนิ่งบ่
มันสู้มันสู้ได้นี่ เห็นนะสู้บ่ สู้โอ
โอ้พ้ญายหลาย พ่อบ่
โอ้งานนี้สองสาม
ฮะ
มีแต่ดุกทั้งนั้นเลย
เจ้
ดิ ยังลดได้เลย
บ่กล้าตีง
กูกล้าทิ้งเดียว
ออกแล้วบ่จักว่ะ
อ้าวได้ไข่นี่
ไข่เพียงอันน่ะ
ไข่เป็ดไข่ไก่
เน่าแล้ว อย่าโยนได้แตกได้
จะให้ปลาตัวนึงเนี่ยโอ้บ่ได้เลย
โอ้คักๆพี่น้องแน่นอนอันนี้เนาะ
โอ้สิ่งสิ่งเหนียวอ่ะ
เขาจะวานแฮ บ่เจอเลยเนาะอ้าย แหน่แดงกันเนาะโหอองลองอองลองอยู่ ตักออกบ่เบิด เป็นจังไดอันนั้น
บ่มีเบิดเลย
อ้าว
มันหนาวแห้งมันหดเบิดเลย
โอ้ อันเว้าเรื่องเดียวกันอยู่บ่นี่เนาะ หนาวกับพากันขึ้นพิงไฟก่อน
อืมมีไฟเรียกลงเลย
นี่ไฟกะดังอยู่นี่เนาะ ได้ฮอตกบได้พี่น้องเพื่อข้าวหนึ่งเนาะเพราะว่า อันแกตาไปปอกหน่อไม้เนาะ ปลาดุกปลาคอโตบักง่ายพี่น้องไปถาเบิ่งตอนปีนกินเนาะ
นี่ได้แล้วนี่
เอาไซ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เธอก็หมานอยู่คือกันนะนี่ เธอไม่ใช่ขี้กระตือกนะนี่
รุ่นเรืองเลย รุ่นเรืองเลย ทองคำเลย
โอ้
ใจให้มันแหมาเตียกอยู่นะ
เจ้ากับมานอยู่เนาะพ่อใหญ่รถ ขึ้นเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ฉันบ่จับได้ปลาคอนี่
แล้วถูกตีนรถชิบล้อวะเนี่ย
เออนั่นก็มีตีรถนะ
นี่นี่
โอ้ยอยู่หันแล้วขึ้นป่า
ปลาดุกหรือปลาคอฮะ
นี่ที่นี่นี่
ปอดปลาดุกใหญ่พี่น้อง ว้ายฉันย่าน ฉันจับแต่ปลาคอฉันบ่จับปลาดุก
ปลาดุกสัญญา ปลาดุกสัญญาปลาทองมันบ่ยาก
บ่ย่านแล้วเนาะปลาคอนะมัก
มันบอลยังไงเนี่ยมัน
นี่อ่านตีนรถอยู่
นี่พี่น้องอ้ายเราได้ โอ
อืม้ จับไหล เอาไหม
เผาขึ้นแล้วทางนี้เนาะบรรยากาศได้
มันต้องจอบบอลเนาะ
แห้ง
มันขึ้นนิดหน่อยนึงไง
บรรยากาศได้แห้งพี่น้อง ฮะ ทางผลกันลิ้นแล้วเด้อจ้า
คนดิ้นเดียว
ไฟลิ้นจ้าทางนั้น วานแหเอาปลาเนาะแล้วก็ อ่า จิบแน่จักเล็กจักน้อยผุนแล้ว อายคอย พ่อได้อ่าคอนทองวาบวาบ
ไม่เศร้าหรอกว่าไหว
เด็กๆเราสองคน เป็นไงพ่อใหญ่
สุดติ่ง
น้องกระดิ่งกบ
สุดติ่ง
เจ้าก็
มวนบ่มาเที่ยวรอบนี้
สุดยอด
กะหันหนามาสุดยอดให้อ้าวได้ปลาน้ำอีกเนาะพี่น้องพูดลงข่าวว่าเพิ่นมี
น้ำได้พึ่ง
ป้าเดี๋ยวป้า
ปลา
ต้มป้าต้มป้า
ต้มปลาเด้อพี่น้องกินต้มปลาเด้อมื้อนี้ ท่านยังต้มหน่อไม้อยู่เนาะ
ต้มมันไหวบ่
แม่นจะเอาไว้เอาเมื่อ
อืมเจ็บเจ็บ
พ่อใหญ่รถ ถึกใจเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นมักมาแบบนี้
บอกงานพิเศษได้หรอ
อืม <laughs> สุดยอดเนาะทุกคน ไปทาเบิ่งตอนกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเพราะว่าคลิปมันสิยาวเกินไปเนาะเฮาสิให้เบิ่งทุกขั้นตอนก็ได้เนาะพี่น้องก็ถือว่าเรียกน้ำย่อยเนาะส่ำนี้ก็ม่วนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศธรรมชาติเฮา
เนี่ย
ได้สอง
น้อง น้อยๆเนาะ
ไม่ได้
คักๆๆพี่น้องสางแหล้างแหไว้บัดนี้ กินบ่สิป้อน
นะ
กินตัวนี้บ่
อืม
มาเดี๋ยวนะมาเดี๋ยว
หนาวมุมขนาด แซ่บเซย ทางนี้ตำบักทั่วเนาะพี่น้อง
ทางนี้ตำบักทั่วอันนั้นต้มปลาใส่มดแดง
เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
เซฟ เหมือนเดิมค่ะ เซฟประจำ
เปรี้ยวเลยหมูแดง
อ๋อใส่หมดแดงได้นี่พี่น้องนี่ ปอด ถ้าก็เคยกินครั้งแรก เคยแต่ซันไข่มันมาแล้วก็กินขัวกิน
ทำลายไหล
โอ้
ด้วย โอ้แต่น้ำทำอีก
เฮ็ดเป็นเบิร์ดเซฟตั้งแต่อาหารญี่ปุ่นยันอาหารไทยอีสาน ต้ม คักอะไรพี่น้อง ไปเฮาไปหา หากินซะเฮาเนาะเฮาเฮ็ดบ่เป็น เขาเจ้าเฮ็ดหยังเฮาก็บ่ฮู้เมื่อนำเขา เอื้อยแล้วก็เฮ็ดอยู่เลยแนวกินแนวอยากบ่ให้อึดให้หิว ก็เอาปลาแล้วเป็นที่เหียบหอยเนาะทุกคนอันเอื้อยกับอายแล้วก็เฮ็ดกับข้าวให้กินเนาะอ่าข่อยเองก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็น <laughs> ข่อยเฮ็ดบ่แซ่บเนาะ
แซ่บมากไม่มหาศาลเลย
นี่ปลา เป็นได้บาดนี้ ม่วนบ่อ้าย
มวนมากง่ายเลยครับ
ม่วนมากมายเลยเนาะ
เมาคักกมวน
เมา
มวน
ทั้งเมาทั้งม่วนเนาะมื้อนี้โอ้ย ดีใจหลายเนาะอ่าน้องเองก็ได้ที่ได้มาลินมาม่วนมาร่วม งานสังสรรค์กับอ้ายอ้ายบุญหลายเป็นจังไดม่วนบ่
มวนมวน
มันเป็นหัวหน้าของน้องเนาะมานำกัน อันนี้ก็เป็นพ่อเพิ่นม่วนบ่พ่อมื้อนี้
มันมัน มันอิ่มพร้อม
ม่วนอิ่มพ่อมาเด้อแม่เด้อมามา
มวนมากไม่มหาศาล
มวนมวนมวนอิ่มท้องพร้อม
จ้า
ผู้ใดบ่มาเสียใจ
มีแต่อ่า พี่น้องทางอีสานเฮาเนาะพี่น้อง
โคราช
โคราช โคราชนี่เพิ่นเอิ้นว่าคนอีสานบ่
แมน
อีสาน
คนอีสานเนาะเพราะว่า
ลาวใต้
เว้าลาวเนาะ
ใต้อีสานใต้
อีสานใต้อีสานใต้
อีสานใต้
อีสานใต้โอ้
โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์
คือสาวลาวใต้ล่ะคือกัน
ศรีสะเกษอุบล
แมน
คือสาวลาวใต้อันนี้ก็ซื้อซ่องสาวลาวใต้เด้อฝากไปกดติดตามให้แหน่เด้อ อ่าลงมืออ้ายกินกินกิน
ภาษาไทยภาษาลาว
ภาษาไทยจ้า ภาษาไทยลาวก็ใส่ภาษาไทยคือกันใส่ลาวแล้วมันได้แต่คนลาวกันใส่ภาษาไทยแล้วมันได้หลายประเทศ <laughs> ได้ทั้งกัมพูชาได้ทั้งพม่าเพอเพอคนต่างประเทศแมนเพิ่นกะฮู้
เดี๋ยวบอกไว้เดี๋ยวดิใครเห็นเดี๋ยวที่กดไลค์กดแชร์ให้ละไหม
โอ้จ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อไปกดไลค์กดแชร์ให้แน่อันท้ายคลิปไว้กาแบบเอาไว้เป็นที่ระลึกว่าเฮาไปไซหมองใดไปหลินอยู่ไซแน่พอได้แบบว่าเก็บภาพบรรยากาศต่างๆไว้ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบถ่ายไปแล้วเด้อขอมากินข้าวกินน้ำ
เขาเขารถ กินเขาเขารถนั่นแหละ
กับอ่าอ้ายน้องเบ่สุขุทุกคนก็เด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อสำหรับมื้อนี้
เออ
แซ่บๆโลดดิ
อ่าสบายดีสวัสดีเบ่สุขุทุกคนเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อกดติดตามให้พร้อม